สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการท่านผู้ชมรายการของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้นำเรื่อง ของคนที่ อัลกอนี นะ คนที่มีทรัพย์สิน นะครับมีทรัพย์สินเงินทอง เขาต้อง ขอบคุณอัลลอฮ์อยู่เป็นประจำ นะ ถ้าอัลลอฮ์ให้เขาไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ ไม่ช้าทรัพย์สินก็หมด นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า เรามีทรัพย์สินอัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์ให้เป็นริสกีกับเราเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์อยู่เป็นประจำ นะครับ ไปดูในอัลกุรอานนี่อัลลอฮ์กล่าวว่าวะละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม นะครับ ถ้าพวกท่าน ขอบคุณข้าจะเพิ่มพูนให้ท่าน ถ้าพวกท่านเนรคุณการลงโทษของอัลลอฮ์นั้นรุนแรงยิ่งนัก เพราะงั้นเราต้องเป็นบ่าวที่ขอบคุณรู้คุณ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรามีอยู่ ทุกวันนี้ สิ่งที่เรามีอยู่จะน้อยจะมากอะไรก็แล้วแต่ เป็นการประทานให้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ลำพังฤทธิเดชของเรานั้นไม่มีอะไร เราไม่มีเราก็จะพูดกันภาษา ที่เขาพูดกันนะครับมีแต่ขนมจีนนั่นแหละแต่น้ำยาน่ะไม่มี มันเป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้แหละครับ อัลลอฮ์นั่น อัลลอฮ์เขาให้ เมื่ออัลลอฮ์ให้ก็ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนมาให้ ไปดูในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์กล่าวว่าฟะอัมมามันอะตอวัตตะกอ วะซัดดะกอบินฮุสนา ฟะซะนุยัสซิรุฮูลินยุสรอ นะอัลไลลูสุเราะห์อัลไลลู นะก็แปลว่า สำหรับผู้ที่บริจาค ผู้ที่ให้ และก็ต่อมาเขาก็มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยการขอบคุณอัลลอฮ์ นะ วะซัดดะกอบินฮุสนาและก็เชื่อมั่นต่อความดีที่อัลลอฮ์ให้ เชื่อมั่นต่อความดีงาม ว่าเป็นความดีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่เขา นะ เสร็จแล้วอัลลอฮ์บอกว่าคนดังกล่าวนี้ ฟะซานุยัสซิรุฮูลินยุสรออัลลอฮ์จะให้ความสะดวกสบายแก่เขาในดุนยานี้ ไปไหนก็ได้รับความสะดวกได้รับความสบาย นะ เพราะอะไรล่ะเพราะเขาเป็นคนที่มีหัวใจ ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ นึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็โอ้นี่เราอัลลอฮ์ให้ ได้เงินมาอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ เนี่ย นี่เราก็เป็นคนที่ตักวาต่ออัลลอฮ์ไปโดยสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มานั่นแหละ นะ ส่วนคนอีกด้านหนึ่งคือคนที่ หนึ่งไม่ยอมให้ แล้วก็สองไม่ได้เคยนึกเรื่องอัลลอฮ์ไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์ไม่เคยตักวาต่ออัลลอฮ์ ความดีที่อัลลอฮ์ให้ก็ไม่ได้สำนึก นะครับ ลมหายใจเอาเพียงว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้นี่แค่ลมหายใจนี่เราก็ขอบคุณอัลลอฮ์ไม่หมดแล้ว นะ ลมหายใจที่เราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะหายใจเข้าไปเนี่ย วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยเราหายใจ วันกับคืนหนึ่งหมื่นครั้ง นะ หมื่นครั้งนะครับหายใจเข้าไป แล้วก็ ถ้าไม่หายใจ ถ้าหายใจไม่ได้แล้วครับ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอตายสมองตาย ถูกต้องไหมแต่นี่หายใจได้อัลลอฮ์ให้หายใจ นะครับ แล้วก็เขาเคยขอบคุณอัลลอฮ์ไหมว่าโอ้เนี่ยอัลลอฮ์ให้ลมหายใจ หายใจได้สบายเลย นะ เสร็จแล้ว ถ้าเราจะไปดูอีกด้านหนึ่ง คนที่อยู่ในโรงพยาบาล คนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ อยู่ โรงพยาบาลเนี่ยไปอยู่ในห้อง ICU อยู่ในห้อง ICU เนี่ยหายใจต้องเสียตังค์นะครับ เพราะต้องเสียค่าออกซิเจน นะ หายใจต้องเสียตังค์ แต่นี่ อัลลอฮ์ให้ เขาหายใจมาเนี่ยกี่ปีแล้ว นะวันละหมื่นวันก็คืนหมื่นครั้งหมื่นครั้งเนี่ยอัลลอฮ์ให้มากี่ปีแล้ว เขาเคยจะชูโกตอัลลอฮ์ไหมเคยขอบคุณอัลลอฮ์ไหม ว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์เหลือเกินอัลลอฮ์ให้ นะ นั่นหรือว่าจะต้องรอวันที่ไปอยู่ในห้อง ICU แล้วก็ค่อยรอขอบคุณอัลลอฮ์ เพราะว่าคนไปอยู่ในห้อง ICU แย่ ออกซิเจนก็เสียตังค์ไอ้โน่นก็เสียตังค์ค่า เช็คหัวใจเช็คสมองอะไรเสียตังค์หมดเลยแม้แต่ลมแม้แต่ ออกซิเจนก็ต้องเสียตังค์ ถึงวันนั้นเดี๋ยวถึงเราจะขอบคุณอัลลอฮ์ เปล่าครับ เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์วันนี้ นะขอบคุณอัลลอฮ์วันนี้ที่อัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินเราที่อัลลอฮ์ให้ความสะดวกแก่เรา นะ เราไม่เคยมีเลยอัลลอฮ์ให้เรามี รถราไม่เคยมีนี่อัลลอฮ์ให้ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่เคยมีอัลลอฮ์ให้บ้านไม่เคยมีไม่เคยที่อยู่อาศัยอัลลอฮ์ให้ สิ่งอำนวยความสะดวกอัลลอฮ์ให้ นะครับทรัพย์สินเงินทองอัลลอฮ์ให้ และเราจะทรยศต่ออัลลอฮ์กันนั้นหรือโดยการไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือ นั่น เราก็จะต้องมา ขอบคุณอัลลอฮ์ แล้วก็ทดแทน และด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งอัลลอฮ์ ด้วยการให้บ้างเรามีเราให้ คนที่เขาไม่มี นะ แล้วก็เสร็จแล้วหัวใจเราก็ขอบคุณอัลลอฮ์แล้วก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นแหละอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์กล่าวว่าจะให้ความสะดวกสบายแก่เขา อัลลอฮ์จะเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่เขา นะครับ อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์กล่าวเราอ่านอัลกุรอานก่อน ลันตนาลุลบิรรฮัตตาตุมฟิกูมิมมาตุฮิบบูน วะมาตุมฟิกูมินคอยริน ฟะอินนัลลอฮะบิฮิอาลีมเนี่ยอยู่ในสุเราะห์อาลอิมรอนนะครับ อายะที่92อัลลอฮ์กล่าวว่า ความดีพวกท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับความดี จนกว่าพวกท่านจะบริจาคสิ่งที่พวกท่านรัก สิ่งที่พวกท่านชอบ นะ และสิ่งใดที่พวกท่านบริจาคไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบรู้มัน หมายความว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนมัน นะครับ นี่ อัลลอฮ์บอกว่า พวกท่านจะไม่ได้รับความดีงามใดๆจนกว่าพวกท่านจะบริจาคสิ่งที่พวกท่านรัก อะไรแหละครับที่เรารัก นะ นอกเหนือจากทรัพย์สินนอกเหนือจากทรัพย์สมบัติและจะมีอะไร นะครับ แต่อัลลอฮ์ใช้สำนวนว่าสิ่งที่พวกท่านรัก ก็คือบริจาคสิ่งที่พวกท่านรักก็คือบริจาคทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มาแก่เขา นะ ถ้าเขาเป็นคนที่ตนีไม่ยอมบริจาค ไอ้ทรัพย์สินมันก็ไม่เพิ่ม อัลลอฮ์ไม่ให้เพิ่ม ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เพิ่มมามันก็ไม่เพิ่ม นะไม่เพิ่มแล้วมีหนำซ้ำอาจจะ ถูก หมดไปหรือถูกทำลายไปก็อาจจะเป็นได้ นะนั่นเป็นอย่างนั้น ทีนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอเราบริจาคแล้วอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์จะตอบแทน ในสิ่งที่เราได้บริจาคไป นั่นคือ อัลกุรอานที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ทีนี้มาดูอีกนิดนึงว่า ไอ้บริจาคเนี่ย นะ เราจะเปิดเผยดีหรือไม่เปิดเผยดี หมายความว่าบริจาคลับๆดีหรือว่าบริจาคอย่างเปิดเผยดี ถ้า จะให้ตอบว่า ดีมันก็ดีทั้งคู่นี่แหละ ถ้าเขามีเจตนาดี นะเจตนาดี ถ้าเจตนา เรากลัวว่าเจตนาหรือเนียด อันนิยะของเราจะเสียหาย เราก็ ไม่ต้องเปิดเผยก็ดี ถ้าเปิดเผยก็ไม่เป็นไร นะถ้าเรามีเนียดดี นะ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า อินตุบดุสซอดะกอตฟานิอิมมาฮิยะ หากพวกท่านเนี่ยเปิดเผย นะเปิดเผยที่พวกท่านทำซอดะกอฮ์ไป ไอ้ซอดะกอฮ์ที่พวกท่านทำไปเนี่ยพวกท่านเปิดเผย ก็มันก็เป็นสิ่งดีสำหรับท่าน นะว่าอินตุกฟูฮา ถ้าหากพวกท่านปิดบังมัน หมายความว่าไม่เปิดเผย ฟะตุตูฮัลฟุกรอแล้วก็นำมันไปให้คนยากจน ฟะฮุวะ ค็อยรุลละกุม มันเป็นสิ่งที่ดียิ่งสำหรับพวกท่าน นะครับ วะยุกัฟฟิรุอันกุมมินซัยยิอาติกุม และอัลลอฮ์จะลบล้างความผิด ให้กับพวกท่าน วัลลอฮุบิมาตะมาลูนะคอบีร อัลลอฮ์ทรงรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนในสิ่งที่พวกท่านทั้งหลายกระทำพอเราได้อ่านโองการนี้แล้ว เราก็ทราบดี เราก็รู้ได้ทันทีว่า อ๋อไอสิ่งที่เราบริจาคไปเนี่ยนะสิ่งที่เราทำซอดากอตไปเนี่ยนะ จะเป็นซอดากอวาญิบ อันได้แก่ซะกาตหรือเป็นซอดากอจะตะตะวัวอันได้แก่การทำซอดากอทั่วๆไปหรือได้แก่อะไรนะซอดากอยาริยะทำวะกัฟอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเปิดเผยก็ได้ ถ้าเรามีเจตนาดี แต่ว่าถ้ากลัวจะเสียเจตนาเราก็ปกปิดเสีย ก็ได้ก็ดี นะครับ นั่นคือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทน นั่นคือลบล้างความผิด นะอัลลอฮฺจะลบล้างความผิดให้สำหรับคนทำซอดะกอฮ์ คนทำซอดะกอฮ์นี่ความผิดจะหมดไป ความผิดค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไป ทำ พอเริ่มทำก็ความผิด ถูกลบล้างแล้ว ทำเยอะก็ความผิดก็ถูกลบล้างเยอะ นี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ นะครับ ไปดูหะดีษ นะรายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด นะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า ลาฮะซะดะอิลลาฟิสนะตัยนี รอยุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลัน ฟะซัลละตอฮูอาลาฮะละกะติฮีฟิลฮัก กิ นะก็แปลว่า ไม่มีการอิจฉาริษยา นะเว้นแต่ ในสองสิ่ง นะในสองเรื่องต่อไปนี้ นะครับก็หมายความว่าสองเรื่องต่อไปนี้นะอิจฉาได้ นะครับ นั่นคืออะไร หนึ่งก็คือ บุคคลคนหนึ่งอัลลอฮ์ประทานทรัพย์สินให้แก่เขา อัลลอฮ์ประทานทรัพย์สินให้แก่เขา แล้วเขาก็จ่ายทรัพย์สินของเขาไป ในสิทธิของทรัพย์สินนั้น จ่ายไปจ่ายไปให้กับคนจนให้แก่คนขัดสนให้แก่ อะไรนะ สิ่งที่จะทำประโยชน์ นะ ไม่ว่าจะเป็นซอดกอเป็น ซอดกอยาริยะทำโรงเรียนทำมัสยิดอะไรก็แล้วแต่ เขาก็บริจาค แน่นั่นคนที่หนึ่ง คนที่สองรอยุลุนอาตาฮุลลอฮิกมะตัน นะ ฟะฮุวะยักดีบิฮาวะยุอัลลิมุฮา นะ ชายอีกคนหนึ่ง นะ อัลลอฮ์ให้ความรู้แก่เขาให้ฮิกมาฮิกมาตรงนี้หมายถึงอินมันอัลลอฮ์ให้เขามีความรู้ ให้เขามีความรู้และคนคนนี้เขาก็ ใช้ความรู้ของเขาไป ด้วยการไปสอนด้วยการไปเผยแพร่ความรู้ นะครับ นี่นบีบอกว่าคนสองคนเนี่ยนะคนที่มีลักษณะสองลักษณะนี้ใครก็ตามที่ จะอิจฉาได้ อิจฉาคนคนนี้ อิจฉายังไงล่ะครับ อิจฉาในลักษณะว่า แหมนี่ถ้าอัลลอฮ์ให้เรามีทรัพย์สินนะ เราก็จะบริจาคได้เหมือนกับเขาบริจาคนี่แหละ น่า อิจฉาอย่างนั้น นึกอย่างนั้น หรือ ถ้าอัลลอฮ์ให้เราเป็นคนอาเลมนะ อัลลอฮ์ให้เราเป็นคนอาเลมนี่เราก็เผยแพร่ศาสนาได้เราก็สอนศาสนาได้แต่นี่เรายังสอนไม่ได้เราเผยแพร่ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนอาเลม นี่เราก็อิจฉาชายสองคนนี้ได้อย่างนั้นในลักษณะดังกล่าวนั้น แต่ไม่ใช่ว่าไปอิจฉาว่า มึงมีทรัพย์สินกูจะต้อง มึงดีกว่ามีดีกว่ามันเขาดีกว่าเรานี่ว่าต้องหาพวกคนมาปล้นมาจี้บ้านมันอะไรต่างๆอิจฉามันใน มีความอิจฉาเขาในลักษณะนั้นอันนั้นไม่ได้ อันนั้นไม่ได้นะครับ นะถ้าอิจฉาในลักษณะว่าอย่างที่ว่านี้ ทำได้ ก็หมายความว่าพอเขามีทรัพย์สินเราก็อยากจะมีเพื่อจะบริจาคอย่างกับเขาบ้างเขามีความรู้เราก็อยากจะเผยแพร่ศาสนาเหมือนอย่างกับเขาบ้างอย่างนี้เราทำได้นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้นะครับ อีกบทหนึ่งนี่ ข้อความคล้ายคลึงกัน แต่มีบางคำนี่ต่าง ผมก็จะอ่านให้ฟัง เพราะอันแรกนี่รายงานแรกเนี่ยจากซอฮาบะห์ชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด นะครับแต่รายงานที่สองเนี่ยเป็นรายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร นะ บันทึกในบุคอรีมุสลิมเหมือนกัน บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม ตรงกันนะครับ มีข้อความว่าลาฮะซะดะอิลลาฟิสนาไตนี่ ก็แปลอย่างที่ว่าแหละไม่มีการอิจฉาริษยายกเว้นในสองประการ นะ หนึ่งรอยุลุนอาตาฮุลลอฮุลกุรอาน คนคนหนึ่งอัลลอฮ์ได้ให้เขารู้กุรอาน อัลลอฮ์ได้ให้เขาน่ะรู้กุรอาน รู้ในด้านของอะไรจะเป็นด้านการกิรออะห์ด้านการอ่านหรือด้านการตัฟซีรอธิบายกุรอานอะไรก็แล้วแต่เถอะอัลลอฮ์ให้เขารู้กุรอาน พอเขารู้กุรอานแล้วคนคนนี้ก็วะวะยะกูมุบิฮิอานาอัลไลวะอาวะอาอานาอันนะฮาร เขาก็ ใช้ มา ใช้กุรอานนะครับอ่านกุรอานสอนกุรอาน อธิบายกุรอานทั้งยามกลางคืนยามกลางวัน นั่นสำนวน นะครับ อีกคนหนึ่ง ว่ารอยุลุนอาตาฮุลลอฮุมาลัน ชายอีกคนหนึ่งอัลลอฮ์ให้เขามีทรัพย์สิน อัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินแก่เขา แล้วเขาก็ วะฮุวะยุมฟิกุฮูอานาอัลไลลิวะอานาอันนะฮารเขาก็บริจาคทรัพย์สินของเขาทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน นะครับบริจาคทรัพย์สินทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน นี่สำนวนในหะดีษบทนี้ นี่แหละ เราคนคนนั้นก็พอเห็นก็เข้าไป แหม น่าอิจฉาเหลือเกินคนสองคนนี่คนนี้นะ เขาอ่านกุรอานเก่งเหลือเกินนี่ถ้าเราอ่านกุรอานเก่งอย่างเขานะเราก็สอนกุรอานได้เราก็ เผยแพร่กุรอานได้ นี่ถ้าเขาอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินกับเรานะเราก็บริจาคได้เหมือนกับเขาบริจาคแล้วกลางค่ำกลางคืนคนโน้นรับบริจาคมาเอ้าเขาบริจาคไปขอรับบริจาคมาเขาบริจาคไป ถ้าเรามีอย่างเขาเราก็ทำอย่างเขาได้อะไรทำนองนี้นั่นอิจฉาริษยาอิจฉาในลักษณะดังกล่าวนั้น ก็อนุญาตให้ทำได้นั่นคือคำสอนจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องดังกล่าวสำหรับวันนี้เวลาหมดครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม